เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าในปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดเนี่ย กรุงเทพมหานครมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากถึง ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านคน ซึ่งสูงที่สุดอันดับหนึ่งของโลก ส่วนอันดับสองรองจากกรุงเทพนั้นก็คือ ปารีสและลอนดอน เรียกได้ว่าประเทศไทยมักจะอยู่ในอันดับลิสต์ประเทศที่คนมาเยือนมากที่สุด และยังมีนักลงทุนนักเดินทางจากทั่วโลก แล้วเหตุผลอะไรกันที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ บินข้ามน้ำข้ามทะเล หลายสิบชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง หรือบางที่ก็ สามสิบ ชั่วโมง มาเที่ยวที่เมืองไทย งั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ เรื่องจริง ทำไมฝรั่งชอบมาไทย จนคว้าอันดับที่หนึ่งไปได้ จะมีเหตุผลอะไรกันบ้างนั้น ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย สิบ ค่าครองชีพ ประเทศไทยเรียกได้ว่ามีอัตราค่าครองชีพที่ค่อนข้างต่ำ หากคุณไม่ต้องการความหรูหรามาก สำหรับการเดินทางมายังประเทศไทย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างถูก เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆในยุโรป จึงสามารถยืดระยะการเดินทางได้ เราจะสังเกตเห็นว่า ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย บางทีก็อยู่ สอง อาทิตย์ สาม อาทิตย์ หรือบางทีก็อยู่เป็นเดือน สอง เดือนขึ้นไป ทั้งสินค้า อาหาร โรงแรม ก็มีหลากหลาย เรียกได้ว่าบริการของเมืองไทยพร้อมมากๆ คุณสามารถเลือกที่อยู่ได้ทั้งแบบโฮสเทล low cost ไปจนถึงแบบหรูหรา และการเดินทางก็ค่อนข้างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน รถสาธารณะ รถไฟฟ้า รถประจำทาง รถบัส และที่สำคัญค่าบริการเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะถูกสำหรับชาวต่างชาตินะนะ เก้า คนไทยต้อนรับต่างชาติ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยชอบในการแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเมืองไทยมากๆ เรียกได้ว่ามาแล้วก็กลับมาอีก มาซ้ำตลอด โดยเหตุผลหลักๆนั้นก็คือ เป็นเพราะว่าคนไทยน่ารัก มักจะยินดีต้อนรับชาวต่างชาติเสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรอยยิ้ม ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกรูปแบบ เรียกได้ว่าฝรั่งหลายๆคนก็บอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่น่ารักมากๆ ซึ่งคุณลักษณะนี้แหละเป็นข้อสำคัญที่มัดใจชาวต่างชาติให้มาเที่ยวเมืองไทยได้อยู่บ่อยๆอยู่เสมอ แปด ศูนย์กลางการท่องเที่ยวแบบสมบูรณ์แบบ ประเทศไทยคือศูนย์กลางการเดินทางการท่องเที่ยวที่ดีอีกแห่งหนึ่ง คุณสามารถเดินทางไปยังต่างประเทศได้ง่าย สะดวก ทั้งการโทรคมนาคมไม่ว่าจะเป็น เครื่องบิน รถ เรือ รถไฟ ด้วยความประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเสรี มีทั้งฟรีวีซ่าให้กับต่างประเทศมากมาย การเข้ามาท่องเที่ยวที่เมืองไทยก็ไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น และอีกอย่างนั้นก็คือ ถ้าหากคุณอยากจะท่องเที่ยว Southeast Asia มาเที่ยวที่เมืองไทย คุณสามารถไปต่อที่ประเทศอื่นๆก็ได้ เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่มองว่าไทยเป็นศูนย์กลางของ Southeast Asia นั่นเอง เจ็ด มีความหลากหลาย ประเทศไทยในปัจจุบันมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย ค่อนข้างที่จะครบครันทันสมัย การเดินทางไปไหนมาไหนทั่วประเทศไทยก็ไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรขนาดนั้น อีกทั้งการท่องเที่ยวที่ประเทศไทยก็ไม่ได้มีแค่กรุงเทพเท่านั้น ยังมีตัวเลือกอื่นๆ เช่น ชายหาด หรือจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่หรือจะเที่ยวธรรมชาติภูเขาประเทศไทยก็มีให้ หรือจะเที่ยววัดโบราณ ตลาดน้ำ วิวทิวทัศน์ หรือจะเที่ยวชีวิตแบบหรูหราที่เมืองกรุงก็มีให้ เรียกได้ว่ามีความหลากหลายครบครันเลยทีเดียว หก สะดวกสบายและปลอดภัย ปฏิเสธไปไม่ได้ว่าทุกพื้นที่บนโลกมีอันตรายซ่อนอยู่ประเทศไทยยังถือว่าเป็นประเทศที่ชาวต่างชาติก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยแล้วจะรู้สึกสบายใจ ด้วยการรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างดี ผู้คนมีน้ำใจช่วยเหลือกัน ถ้าคุณเดินทางที่ประเทศไทยแล้วหลงทางหรือเกิดอุบัติเหตุ ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่และชาวไทยนี่แหละที่พร้อมช่วยเหลือตลอดเวลา ด้วยไมตรีและความปราณีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันจึงทำให้ประเทศไทยค่อนข้างสะดวกสบายและมีความปลอดภัย ห้า เทศกาลต่างๆ ตลอดทั้งปีของประเทศไทยมีเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลทางวัฒนธรรม ศาสนา ยกตัวอย่างเช่น ลอยกระทง เข้าพรรษา ตักบาตรเทโว ผีตาโขนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ก็จะมีวัฒนธรรมเทศกาลต่างๆ เป็นของตัวเอง และอีกหนึ่งเทศกาลที่ฝรั่งชอบมากๆ นั่นก็คือ เทศกาลสงกรานต์ สี่ วัฒนธรรมที่งดงาม วัฒนธรรมไทยโด่งดังไปทั่วโลก ด้วยความที่วัฒนธรรมที่แตกต่าง รวมไปถึงอิทธิพลจากศาสนาโบราณ อารยธรรมในอดีต ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานน่าค้นหา เนื่องจากว่าไทยไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใคร จึงทำให้วัฒนธรรมต่างๆของไทย ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนไทยคือ ค่อนข้างที่จะสุภาพและให้เกียรติกันเสมอ สาม รอยยิ้มและมิตรภาพ Thailand คือสยามเมืองยิ้ม Land of Smile โดยคนไทยเนี่ยมีรอยยิ้มที่จริงจัง เป็นประเทศที่ผู้คนต่างมีน้ำใจเอื้อเฟื้อแบ่งปัน ทักทายสวัสดีขอบคุณ หากได้พบเจอและพูดคุยกัน ก็รู้สึกถึงความเป็นมิตร และก็เป็นมิตรภาพที่งดงาม จริงใจต่อกันจึงทำให้ฝรั่งที่เข้ามาเมืองไทยรู้สึกแปลกมากๆ ว่าคนไทย friendly มากๆ เป็นมิตรมากๆ คุยด้วยสนุก นี้จึงไม่แปลกจึงทำให้ฝรั่งหลายๆคนกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยบ่อยๆ สอง อาหาร อาหารไทยเรียกได้ว่าโด่งดังไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนๆ ชาวต่างชาติก็ชื่นชอบกันในด้านรสชาติจัดจ้าน กลมกล่อม และมีสีสันสวยงาม ผสมกับความปราณีต กลิ่นอายวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ต้มยำกุ้ง ผัดไทย แกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น หรืออาหารทะเลสดๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด และเริ่มบูมมากๆณขณะนี้นั่นก็คือ ลาบ หนึ่ง อากาศ อากาศเป็นเหตุผลหลักๆในการมาเยือนประเทศไทยของนักท่องเที่ยวในแต่ละปี ประเทศไทยในช่วงไฮซีซั่นนั่นก็คือช่วงปลายปี อากาศจะไม่ร้อนมากนัก มีลมเย็นๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วสามารถท่องเที่ยวประเทศไทยได้ตลอดทั้งปี โดยอุณหภูมิจะเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ เรียกได้ว่าทำให้คนไทยอย่างเราๆ ได้เข้าใจมากขึ้นของสาเหตุทำไมว่าฝรั่งถึงชอบมาเที่ยวที่เมืองไทย และก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอส พี วาย ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ